ตะลึงกันไปสิ ปลื้มจิตร์นักตบลูกยางสาวเปลี่ยนลุคทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียลทำเอาโซเชียลฮือฮาอีกครั้งสำหรับน้องปลื้มจิตร์ถิ่นขาว อดีตนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ที่เดินทางไปร่วมงานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand 2023 ณ สุราลัยฮอลล์ชั้น 7 ไอคอนสยาม โดยนักตบลูกยางสาววัย 39 ปี เดินทางไปร่วมงานด้วยลุคสุดเท่ ก่อนจะได้รับเกียรติให้ขึ้นไปเป็นผู้เชิญรางวัล Best of Sport ที่ทำเอาใครหลายคนต้องตะลึงกับการเปลี่ยนลุคหล่อแบบสุดๆของเธอ แถมเธอยังได้โพสต์ภาพลงในโลกออนไลน์ และข้อความว่าหล่อเท่ชมตัวเองแหละ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้าไปกดหัวใจกันรัวๆ รวมทั้งคอมเมนต์ชื่นชมในโลกออนไลน์กันเพียบ ซึ่งเสียงเป็นเอกฉันท์ว่าหล่อสไตล์เกาหลีมาเลยทีเดียวสำหรับปลื้มจิตร์ถิ่นขาวที่ผ่านมาถือเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะอำลาไปเมื่อปี 2021 ปัจจุบันสังกัดสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคในศึกไทยลีก แน่นอนถือเป็นนักกีฬาที่มีแฟนคลับมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ที่สำคัญเธอเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงคนแรกของไทย ที่มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมเกิน 1 ล้านคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ